พี่น้องคะสวัสดีค่ะ เผยแล้วเลขเด็ดสำหรับของน้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพง ที่ได้มีการฝันล่าสุดหมาดๆเลยพี่น้องคะสำหรับเลขนี้อ่ะเพราะว่าจะเป็นทางเพจก็คือพ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจค่ะ ได้มีการเอาลงเมื่อเช้าที่ผ่านมาไม่กี่วิไม่กี่นาทีค่ะ ได้มีการเอาลงแล้วแฟนคลับนับร้อยนับพัน ให้การสนใจให้การตอบรับว่าโอ้โห ต้องรีบซื้อแล้วล่ะสำหรับเลขนี้ เพราะว่าบางคนก็ว่าเออ เลขสวยนะอ่ะเลขสวยแล้วก็เหมือนกับว่าออกเลขออมสินไปแล้วเมื่อเช้าที่ผ่านมา แต่ว่าแฟนคลับก็ต้องรอลุ้นทางอ่าเลขรัฐบาลเนาะว่าจะเป็นอย่างไร นั่นเองค่ะพี่น้องคะแล้วก็เชื่อว่าแฟนคลับทุกคนน่าจะเห็นกันแล้วล่ะสำหรับคลิปนะคะ เป็นคลิปเด็ดเลยนะคะสำหรับอุ๋งอิ๋งที่ทำกำลังนอนกำลังจะไปบ้านนะคะ พี่น้องคะกำลังจะไปบ้านเนาะนอนอยู่บนรถ แล้วบังเอิญบังเอิญได้ฝันถึงเลขนี้ ได้ฝันว่าแบบนี้ได้ฝันถึงสิ่งนี้อ่ะพี่น้องคะมาฟังเลยค่ะสำหรับคลิปนี้ต้องขออนุญาตคลิปนะคะจากทางพ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจค่ะมาเปิดทางนี้ฟังกันสักนิดนึงสำหรับเป็นคลิปพี่น้องฝันนะพี่น้องเนาะอ่ะไปฟังกันเลยค่ะสำหรับช่วงวินาทีนี้
ได้นอน
นอนในรถ
นอนในรถ
ฝันบ่ล่ะ
ฝันล่ะฝันเห็นพ่อ
ฝันเบื่ออะไรฝันเห็นอะไร
ฝันเห็นพ่อใส่รองเท้าเบอร์สามสิบเจ็ด
หืม
ฝันเห็นพ่อใส่รองเท้าเบอร์สามสิบเจ็ด
สามสิบเจ็ดจะได้เบอร์ใส่สามเจ็ดใส่สามเจ็ดเบอร์หน่อย
สี่สิบ
สี่หนึ่งสี่สอง ได้นอนอยู่บ่
ได้นอน
นอนในรถ
นอนในรถ
ฝันบ่ล่ะ
ฝันล่ะฝันเห็นพ่อ
ฝันเบื่ออะไรฝันเห็นอะไร
ฝันเห็นพ่อใส่รองเท้าเบอร์สามสิบเจ็ด
หืม
ฝันเห็นพ่อใส่รองเท้าเบอร์สามสิบเจ็ด
สามสิบเจ็ดจะได้เบอร์ใส่สามเจ็ดใส่สามเจ็ดเบอร์หน่อย
สี่สิบ
สี่หนึ่งสี่สอง ได้นอนอยู่บ่
อ่าประมาณนี้พี่น้องคะฝันฝันว่าพ่อใส่รองเท้าเบอร์สามสิบเจ็ดพนะพี่น้องคะแล้วทีนี้คนตอนนี้นะคะการกดไลค์การกดแชร์การคอมเมนต์เยอะแยะมากสำหรับคลิปคลิปนี้นะคะบางคนคอมเมนต์ค่ะบอกว่าออกออมสินเช้านี้เก้าสามเจ็ดค่ะโอ้เสียดายมาสัตว์พี่น้องเอ้ย
ได้นอน
เจ็ดสามสามเจ็ดออกออมสินโอ้ยมันเสียดายเทเด้พี่น้องคะเป็นครับเพิ่นเสียดายเนาะเนี่ยสามเจ็ดเจ็ดสามมาแท้ละ อ่าไปสามเคิงนี่เพิ่นว่าอ่า เฮงเฮงปังค่ะลูกแม่ฝันว่าอีหลาให้ แม่ฝันว่าอีหลาเอาให้แม่เอาเบอร์ศูนย์หาให้แม่มีส่งให้เด้อลูกอ๋อแฟนคลับท่านนี้ค่ะฝันว่าอุ๋งอิง เอาเบอร์มาให้ว่าสันพี่น้องคะเป็นเบอร์ศูนย์หาพะนะเออก็ต้องรอลุ้นกันพี่น้องคะว่าจะเป็นอย่างไรเนาะเออเนี่ยต้องมาครับสามเจ็ดนี้อ่าให้แย่งมานะไม่ได้อุ๋งอิง เยอะมากพี่น้องคะ บางคนบอกว่า มีไผพ่อลูบ้านเลขที่บอโจอยู่สารคามบ่ครับ ผมฝันว่าได้ไปบ้านเพิ่นอ่า แฟนเขาบอกว่าเป็นเลขที่บ้านเนาะหนึ่งหนึ่งแปดจ้า เป็นเลขบ้านทางบอสโจยมนินทร์ค่ะอยู่ที่สารคามอ่าแล้วก็บอสโจนะคะ อายุ สี่สิบเอ็ด ปีนะคะ พี่น้องคะ พุนะฝันดีได้นี่ภาษาพี่น้องคะเดี๋ยวใช้รองเท้านอกเพิ่นว่า ฝันเห็นอุ๋งอิงคือกันฝันว่าอุ๋งอิงมาบอกเลข อันนี้คือเป็นแฟนคลับบอกนะคะพี่น้องคะเพิ่นบอกว่าเจ็ดเก้าเก้าเพิ่นว่าพี่น้องโอ้เพิ่นน่ะเยอะมาก เนี่ยอุ๋งอิงอุ๋งอิงเพียงเพียงของแท้บ่แท้ที่จัดลูกสาวเอ้ยซอยคาอาหารแมวจ้ะพี่น้องน่ารักมากออกออมสินเออพี่น้องว่าเมื่อเมื่อเช้านะออมสินออกเก้าสามเจ็ดหรือเปล่าเนาะในเลขที่ออกไปเมื่อเช้าที่ผ่านมาก็แฟนคลับบางคนก็โอ๊ยเสียดายกันทุกคนก็ต้องรอลุ้นกันในวันวันนี้แหละตอนสี่โมงแรกนะเราลุ้นกันค่ะว่าจะเป็นยังไงสำหรับเลขที่เราได้ทำกันบอกว่า แฟนคลับให้การตอบรับให้การแบบดูเยอะนะคะพี่น้องคะในเลขของน้องอุ๋งอิงเนาะเพราะว่าน้องบอกถูกก็หลายงวดเหมือนกัน จริงๆ ไปดูแต่ละช่องแต่ละเพจเขาว่าเออเนี่ยเลขเด็ดอุ๋งอิงอย่างนั้นอย่างนี้เยอะแยะมากมายจริงๆค่ะสำหรับทางอุ๋งอิงพัฒนาพรสาวน้อยเพชรบ้านแพงสาวน้อยเพชรจันจริงๆเลยค่ะสำหรับเด็กคนนี้ที่โอ้โห ปังผู้แตกเป็นอย่างมาก แฟนคลับชื่นชอบชื่นชมเยอะแยะมากมาย แฟนคลับบางคนว่าโอ๊ยมือใดข่อยบ่ได้เบิ่งอุ๋งอิงข่อยนอนบ่หลับมือใดข่อยบ่ได้เบิ่งน้องแล้วข่อยแบบว่า หัวใจบ่กระชุ่มบ่กระชวยหัวใจแบบเป็นหมองเนาะพี่น้องค่ะนี่แหละเนาะเพิ่นรักเอ็นดูในเด็กคนนี้อืม เป็นเด็กที่เก่งพี่น้องคะเก่งมากๆเลยแหละ เป็นเด็กที่แบบว่าเป็นแบบเสาหลักของครอบครัวก็ว่าได้นะคะ หาเงินหาสร้างบงสร้างบ้านซื้อทองซื้อที่ดินนั่งเสีย เงินบ่พี่น้องคะเด็กยังไม่บรรลุนิติภาวะ แต่ว่าสามารถที่จะสร้าง สร้างความฝันสร้างทุกอย่างของเจ้าของขึ้นมาโดยนำพักนำแรงของเจ้าของ อันนี้ถือว่านับถือนับถือใจบางอย่างค่ะค่ะในการที่น้องเนาะหูจักแบบว่าหาหูจักเฮ็ดหูจักให้เจ้าของแบบ ปังพัฒนาการตัวเองให้แบบดีๆขึ้นไปอยากให้แฟนคลับได้เป็นการแบบว่าให้เพื่อนได้มีความสุขได้ร่วมม่วนร่วมจอยไปทุกๆ ครั้งนั่นเองค่ะพี่น้องเอ้ยนี่แหละ ถือว่าเป็นเรื่องราวที่น่ารักมากๆเลย แล้วก็ลุ้นกันพี่น้องค่ะเราไม่ให้ทุกคนไปซื้อหมดนะ เราเพียงแค่นำมาบอกให้เป็นแนวทางเฉยๆในการซื้ออะบางคนอยากซื้อพอได้ลุ้นน้ำเพลินว่าอุ้ยเนี่ยฉันเนี่ยซื้อเลขอุ้งอิงเราได้เนี่ยพอได้ลุ้นพอได้หัวพอได้มวนกันนะคะ มีน้อยซื้อน้อยมีมากซื้อน้อยอย่าซื้อจนตัวเองไม่มีตังค์นะคะ พี่น้องคะมันสิทุกข์ยากและสิมาหาว่าอุ๊ยอุ้งอิงบอกบถือเลยต้องสันจังสี่มันบอแมนนะคะ เราน้องก็แค่บอกไปนะว่าเออเนี่ยเพราะว่าแฟนคลับบางคนก็คือจ้องอยู่แล้วแหละจ้องที่จะไปดูว่างวดแต่ละงวดของน้องบอกอะไรบ้างนั่นเองค่ะพี่น้องนี่เลยเนาะอันนี้คือเมื่อเช้าค่ะ ถึงบ้านแล้วพักผ่อนหนึ่งวัน อ่า เนี่ยค่ะ เก่งมากมีบ้านของตัวเองหลังใหญ่มากๆเลย อืม ก็คือทางเป็นเพจพ่อแม่หมูเป็นเพจคืออัปเดตตลอดนั่นเองค่ะ เนี่ยสายๆเจอกันที่ศรีสะเกษจ้า เนี่ยห้าร้อยกว่าโลนี่ค่ะพี่น้อง อัปเดตทุกอย่างเลยนะคะ ก็ต้องรอชมรอดูนะคะ อืม เอฟ ซี มารอดักด้านหน้าจ้ะแม่แม่ พูดนะ เรียกได้ว่า เอฟ ซี มีทั่วทุก มีทั่วทุกจังหวัดก็ว่าได้บ่ว่าสีใต้เหนือตกหยังก็ตามแต่รู้จักเบิดพี่น้องคะเงินบ่บางคนแบบโอ้ยแม่บ่เคยเบิงหมอลำเลยลูก มาเบิงว่าเห็นอีหล่าตกหลุมรักกลายเป็นทาสเลยกลายเป็นแบบว่า กลายเป็นแบบวันไหนไม่ดูแล้วอยู่ไม่ได้ รู้สึกกระวนกระวายจริงๆแบบโอ้โหรักน้องนะคะพี่น้องค่ะก็ถือว่าน้องเป็นเด็กที่ช่วยชีวิตมาก ตั้งแต่มาสมัครกับทางบอสเนาะก็คือตกวันนี้คือจากหน้ามือเป็นหลังมือบางอย่างค่ะ เพียงหนึ่งปี พี่น้องเพียงหนึ่งปีที่เข้ามานะน้องแบบว่าโอ้โหมันแบบ มันแบบไม่รู้อ่ะมันแบบมันแบบดังผู้แตกแบบเพียงแค่ทางบอสเนาะได้บอกได้เอาคลิปลงเนี่ยโอ้โหแฟนคลับให้การตอบรับยิ่งเพลงแรกหอบฝันมาลังหานแห้งคักพี่น้องคะดังผู้แตก จากที่กำลังเริ่มกำลังแบบกำลังเริ่มนับหนึ่งพี่น้องคะเนาะกำลังเริ่มนับหนึ่งพ่อเพลงอีหลาออกมาพ่อแฟนคลับให้การตอบรับนับสิบไปเลยค่ะอ่าบ่ต้องนับอันที่เหลือนับสิบไปเลยค่ะในการที่ว่าเด็กคนนี้เนาะก็คือทำให้ได้เห็นกันแล้วก็ทุกๆอย่างน้องในความที่ว่าเออเนี่ย น้องเก่งน้องแบบ พี่น้องหลากหลาย บอกจังได้บอกบทได้เรื่องของอุ๋งอิงพี่น้องเออนี่แหละสำหรับวันนี้ก็มีข่าวเรื่องราวในการบอกหวยบอกเบอร์เพียงซ้ำนี้ยังไงก็รอลุ้นกันค่ะพี่น้องคะในช่วงบ่ายช่วงสี่โมงเย็นที่จะถึงนี้เนาะก็ต้องรอลุ้นกันค่ะพี่น้องคะว่าคุณนะคะ จะมีโชคมีชัยกับน้องหรือไม่นะคะ ถ้าไม่ถูกก็อย่าว่ากันนะคะพี่น้องคะเราเพียงเป็นแค่แนวทางเท่านั้นเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ไปก่อนค่ะ